สวัสดีครับพี่น้องครับผมนะครับผม สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับผม ทุกๆ ท่านนะครับผม ที่อยู่ในช่องของผมนะครับผม ผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Chanel นะครับผม ทุกท่านที่ติดตามนะครับผม มาทักทายพี่น้อง สวัสดีพี่น้องคือเก่านะครับผม ช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ เริ่มจะมีอากาศอุ่นๆ ร้อนๆ กันขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ อากาศก็ 7-8 องศาแล้วนะครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ที่อยู่เมืองไทยเฮา แล้วก็ทำงานอยู่ในต่างประเทศทุกๆ ท่านนะครับผม นะครับ มีข่าวมาบอกให้ฟังนะพี่น้อง สำหรับการท่องเที่ยวนะครับเนาะ สำหรับนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับผม ที่กำลังอยากมาท่องเที่ยวนะครับ ในเกาหลีใต้นะครับ ตอนนี้เขาก็มีแนวโน้มว่าสิให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแบบบ่ต้องกักตัวแล้วนะครับผม ให้เข้าแบบบ่ต้องกักตัวนะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับผม การตรวจวัคซีน ฉีดวัคซีนตามเงื่อนไขที่เขากำหนดนะครับผม ส่วนการฉีดวัคซีนอีหยังแบบใดแน่ หรือว่าต้องลงทะเบียนเพื่อที่ตรวจสอบได้แบบใดแน่เนี่ย สิมาบอกให้ฟังอีกคลิปหน้านะครับพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้นะครับผมก็มาพูดคุยกันก่อนว่าเขามีแนวโน้มแล้วนะครับพี่น้องเนาะ บอกไงว่ามีแนวโน้มสิให้เขาท่องเที่ยวเนี่ย นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามานะครับผม ท่องเที่ยวได้แล้วนะครับผม เพราะว่าเขาสิมีมาตรการคล้ายๆ ประมาณว่าอยู่กับโควิดให้ได้ประมาณนี้ครับผม ปรับตัวให้เข้ากับโควิดซี้นะครับผม คือว่าบอกง่ายว่าก็สิบ่มีมาตรการหยังเข้มงวดพอปานใดแล้วนะครับ แต่ว่าการเข้าประเทศก็ต้องขอวีซ่าปกตินะครับผม แล้วก็ <coughs> ยกเว้นการกักตัวสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนตามที่เขากำหนดนะครับ ฉีดวัคซีนตามที่ทางกระทรวงของเขานะครับผม ทางประเทศเกาหลีใต้เขากำหนดไว้นะครับผม ส่วนเอกสารอีหยังสิเป็นแบบใดนะครับผม สามารถลงทะเบียนได้แบบใดนะครับผม ก็ต้องสิมาบอกในคลิปหน้านะครับผม เพราะว่ามื้อนี้ผมก็ได้ข่าวสารมานะครับผม ก็ประมาณว่านักท่องเที่ยวนะครับผม เขาสิเปิดให้เข้าแบบว่าบ่ต้องกักตัวนะครับผม สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสนะครับผม หรือว่าฉีดวัคซีนตามที่เขากำหนดไว้ครบแล้วนะครับผม หรือว่าบางคนฉีดวัคซีนมาแต่ว่าก็ต้องกักตัวอยู่ มีประเทศที่เขาขึ้นรายชื่อประเทศไว้ มีประมาณสี่ห้าประเทศนะครับผม แถวยูเครน รัสเซีย ไอ้เมียนมา หรือว่าอีหยังเนี่ยนะครับผม เขาสิให้กักตัวอยู่นะครับ ประเทศที่ว่ามีความเสี่ยงทางโคโรนาสูงนะครับผม เขาก็จะให้กักตัวนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ข้อมูลข่าวสารมื้อนี้นะครับผม ส่วน การเกาหลีใต้เขาก็ได้ประธานาธิบดีคนใหม่แล้วนะครับผม เป็นประธานาธิบดีที่ว่าเป็นคนใหม่อะนะครับผม บ่รู้ว่าเขาสิมีแนวทางการจัดการกับกลุ่มแรงงานต่างชาติแบบใดนะครับเนาะ แต่ว่าก็รอเบิ่งกันนะครับเนาะว่าสิเป็นไปในลักษณะใดนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นพรรคชาตินิยมนะครับผมเนาะ บ่รู้ว่าสิเป็นแบบใดนะครับเนาะ รอเบิ่งการทำงานของเขานะครับผม เพราะว่าเพิ่นได้มาขึ้นมาเป็นนี่ก็เพราะว่ารัฐบาลชุดที่แล้วคือว่าเฮ็ดนโยบายได้บ่ตรงบ่สอดคล้องกับที่หาเสียงไว้นะครับเนาะ ประชาชนคนเกาหลีเขาก็เลยเบื่อหน่ายนะครับผม เขาก็เลยขอเปลี่ยน ว่าไงว่าอยากลองคนใหม่นะครับผม เพราะว่าบ่อยากได้คนเก่า เพราะว่าเฮ็ดตามที่นโยบายหาเสียงบ่ได้ เขาก็เลยมาเลือกฝ่ายค้านนะครับผม ให้มาเป็นชนะ ได้มาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่นะครับผมเนาะ ก็บ่รู้ว่าเขาสิมีแนวทางการจัดการกับแรงงานต่างชาตินะครับผม บ่ว่าสิเป็นสวัสดิการ บ่ว่าสิเป็นค่าแรง บ่ว่าสิเป็นอิหยังต่างๆนะครับผม เกี่ยวกับแรงงานต่างชาติของเฮานะครับเนาะ ว่าบ่รู้ว่าเขาสิมีแนวทางการปฏิบัติจั่งใดนะครับเนาะ รอฟังข่าวไปเรื่อยๆ แต่ว่าที่แน่ๆคือนักท่องเที่ยวนะครับผม เตรียมตัวนะครับผม เตรียมตัวเตรียมเอกสารให้ดีๆนะครับผม ก่อนสิเดินทางนะครับผม เข้าเกาหลีใต้มาท่องเที่ยวนะครับเนาะ ว่าเขามีเงื่อนไขอิหยังแหน่นะครับเนาะ ส่วนรายละเอียดว่าเขามีเงื่อนไขอิหยังแหน่ ผมสิมาต่อในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้กับข่าวประมาณนี้นะครับเนาะ ขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามผมนะครับผม แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้ผมนะครับผม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะ อันไหนที่มีประโยชน์หรือว่าอันใดที่ผมเว้าบ่ถูกหรือว่าผิดพลาดไปนะครับผม ผมก็กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับผมเนาะ ผมก็มีข่าวสารมา บางทีอาจจะมีผิดพลาดคลาดเคลื่อนแหน่นิดหน่อยนะครับผม นะครับ จั่งใดผมก็กราบขออภัยหรือว่ากราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับเนาะ แต่ว่าผมก็สิเอาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้รับฟังกันนะครับเนาะ ฝากกดติดตามนะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้ผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Chanel นำนะครับเด้อพี่น้องเด้อครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ลาไปก่อนพี่น้องครับผม นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง